กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรช่วงแรกเราคุยกันไปแล้วว่าเดี๋ยวนายกรัฐมนตรีจะต้องเผชิญกับวันที่1กรกฎาคมอย่างไร แต่พรรคเพื่อไทยเองเขาก็มองไปข้างหน้าเช่นกันใช่ไหมฮะ
ครับ
ก๊อกต่อไปถ้านายกถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถ้า ครับ
มันก็จะเดินไหลไปถึงการพิจารณา
ใช่ครับ
ว่าคุณผิดหรือไม่ผิด
ใช่ครับ
ตามมาตรฐานจริยธรรมอันนี้จะเกิดเร็วหรือไม่เร็วครับพลโทภราดร
ครับ อันเนี้ยถ้าเราดูในสาระ พยานหลักฐานที่เกิดขึ้นเนี่ย กระบวนการที่จะทำให้จบเนี่ย ถือว่าไม่ช้าแน่นอนเพราะ มันเป็นคลิปเสียง ท่านฮุนเซนก็รับว่าเป็นเสียงตัวเอง
ตัวเองปล่อยเอง
ท่านนายกไทยก็รับว่าเป็นเสียงตัวเอง สาระที่สื่อจะแปลความบอกว่าถูกผิดก็ไม่รู้นะ อะไรก็ตามแต่เป็นสาระที่สื่อออกมาแล้วเนี่ยทุกฝ่ายสะดุ้งเนี่ยนายกก็รับว่าจริง ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในกระบวนการทางธุรการอาจจะต้องมีใครไปถอดเทปอะไรก็ตามเถอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจบไปแล้ว เพราะมันถูกยืนยันโดยผู้นำทั้งสองประเทศ
ฮะ
แล้วสาระที่เป็นข่าวก็ถูกรับรองไปแล้วว่ามันใช่
ครับ
แล้วท่านนายกก็ถึงไปที่กองทัพภาคที่2แล้วก็ไปขอโทษในทางที่กองทัพต่างๆแล้วก็เดินงานกันไป
ครับ
ฉะนั้นในข้อเท็จจริง หลักฐานมันเป็นประจักษ์ แล้วเรื่องแบบนี้เนี่ยศาลท่านก็เข้าใจทั้งทางนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์มันช้าไม่ได้ เพราะมันเป็นเรื่องของความไว้วางใจระหว่างตัวผู้นำกับหน่วยงานความมั่นคงแล้วเป็นเรื่องอธิปไตยของประเทศ ช้าไม่ได้เพราะไม่งั้นมันจะเกิดปัจจัยแทรกซ้อนหนักเข้าไปอีกจากผู้มาชุมนุม
ฮะ มันจะเกี่ยวกับความมั่นคงด้วยนะ
เพราะผู้มาชุมนุมเนี่ยมันก็ประเด็นมันคือเรื่องอธิปไตยไง มันก็จะยิ่งยุ่งแทนที่จะไปยุ่งเฉพาะตรงชายแดน
ฮะ
ดีไม่ดีเลยมายุ่งก็มาถึงในเมืองอีก ฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าศาลท่านจะต้องมีดุลพินิจ ในน้ำหนักการหยุดเนี่ยสูงอยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่จะจบคดีความเนี่ยก็จะไม่ช้าเพราะมันเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดินที่เราจะต้องกำลังเผชิญภัยคุกคามเนี่ย
ครับ
ที่กับติดกับประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไม่ว่าจะกัมพูชาโผล่มาไม่ว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าผู้นำที่รับผิดชอบความมั่นคงในภาพรวมทั้งหมดคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันมีภาพของความไม่ลงรอยกับฝ่ายความมั่นคงโอ้ถ้าอย่างเงี้ยอันตรายเลย
ฮะ
มันจะไม่สามารถเขาเรียกว่าแก้สถานการณ์ได้ทันใช่ครับ
ครับแต่ต้องยืนยันเดี๋ยวคุณผู้ชมก่อนมันมี2เส้นนะครับมันไม่ใช่ว่าเส้นนี้เส้นเดียว
ครับ ถูกต้อง
คือศาลท่านมีวินิจฉัยได้ทั้งผิด
ผิด
และไม่ผิดอันนี้ต้องยืนยันก่อน
ไม่ผิดใช่ครับ
ต่อให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีวินิจฉัยว่าผิดแน่ๆ
ครับ ใช่เพราะมันเคยมีตัวอย่างเหมือนท่านนายกตู่หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ไม่ผิดใช่ไหมแต่ท่านนายกเศรษฐาไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ผิดแล้วออกจากตำแหน่งใช่ครับ
ถูกต้อง ครับ ครับ ถ้าไม่ผิดทุกอย่างจบไม่มีอะไรเขาก็เดินหน้าต่อ
จบถูกต้องใช่ครับ เดินหน้าต่อ
ทีนี้กลับเข้ามาเอาละถ้าผิดนั่นแปลว่าพ้นจากตำแหน่งและถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ ถูกต้องครับ ครับ
ไม่สามารถดำรงตำแหน่งได้
ใช่ครับ
ระหว่างนั้นคุณภูมิธรรมจะ รักษาราชการเป็นนายกรัฐมนตรี
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ความยุ่งมันจะเกิดตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าประเทศต้องมีนายก
ถูกต้องครับ
ใครจะเป็นนายกล่ะครับตอย
เนี่ยมันก็จะไปเข้าสู่กระบวนการคัดสรรคัดเลือกนายกใหม่ตอนนี้การจะพิจารณามันก็ต้องเอานายกที่อยู่ในบัญชี รายชื่อที่มีแต่ละพรรคอยู่
ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ ตอนนี้เหลือใครบ้างครับ
ถ้าตามในหลัก ของพรรคเพื่อไทยยังเหลือท่านชัยเกษม
คุณชัยเกษม
พรรคภูมิใจไทยก็ชัดเจนท่านรัฐมนตรีหนูอนุทินแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ
คุณอนุทิน คุณพีรพันธ์
ก็ยังคงเหลือถูกต้องใช่ครับคุณพีรพันธ์กับท่านองคมนตรีนายกตู่ใช่ไหมแต่ท่านนายกตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้วก็ไม่ต้องใช่ครับ
เหตุที่เอา ถูก เหตุที่เรายก4ท่านนี้จริงๆต้องยก
ครับ ครับ
5เพราะว่าพรรคที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้ต้องมีเสียง
เกิน 25 ขึ้นไปใช่ครับ
25 เสียง คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยังอยู่ในข่ายไหม
ถูกต้องยังอยู่ในข่าย
อันนี้คือตามทฤษฎีก่อนนะคุณผู้ชม
ถูกต้องตามทฤษฎี สี่ชื่อใช่ครับถูกต้อง
กลับมาทางปฏิบัติถ้าคุณแพทองธารผิด
ครับ ครับ
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ครับ
คุณใจเกษมใสๆเลยใช่ไหม
ครับ ตรงนี้ไม่ใสแต่จริงๆทุกคนมีจุดอ่อนหมดนะ จุดแข็งมีน้อยมีจุดอ่อนทุกคนนะแต่พอดีกติกามันล็อกมันก็ต้องแสวงหาความลงตัวให้ได้ นะครับ
ทำไมถึงไม่ใสล่ะครับ
เพราะคุณชัยเกษมเนี่ยก็จะมีข่าวสารมาตลอดเรื่องประเด็นสุขภาพไง
โอ
ตร้งนี้แหละครับนะครับแล้วจริงๆเนี่ยพอมีประเด็นมาเนี่ยปัญหาคือว่าท่านก็ยังไม่เคยออกมาปฏิเสธตรงๆนะว่าท่านมีปัญหาสุขภาพหรือไม่มี มันก็เลยทำให้สังคมพอบอกว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยมีความเชื่อไปว่ามันมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆตรงนี้ครับ
เอาจริงๆ ถ้าเราพิจารณาจากความเท็จจริงนะ
ครับ
3-4 เดือนนี้ไม่เห็นเลยนะจริงๆควรจะต้องมา
ย้อนไปยิ่งกว่า 3-4 เดือนด้วยซ้ำเป็นร่วมปีก็ไม่เห็น
ไม่เห็นในหน้าสื่อเลยไม่ปรากฏตัวเลย
ถูกต้อง นั่นแหละครับ
ถ้าอย่างนั้นเราตัดออกก่อน
ใช่ครับ
ช้อยที่2 คุณอนุทิน
ครับ ครับ
ชั่วโมงนี้
ครับ
อันนี้ไม่ใสแล้วอันนี้ขุ่นปีเลย
ไม่ใสแต่ก็เริ่มมีโจมตีไม่รู้กี่กรณีนะครับไม่ใช่กรณีของตัวพรรคเองกรณีเขากระโดงกรณีมาเรื่องสนามบินส่วนตัวอะไรอีกต่างหากนะมันก็มีประเด็นแทรกซ้อนมาตลอดนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ข้อยุติไงว่าผิดหรือถูกแต่มันมีประเด็นถูกกล่าวหาใช่ครับ
แต่พรรคเพื่อไทยต้องไม่ยกมือให้คุณอนุทินแน่ๆ
100% ใช่ครับ
คนจะเป็นนายกต้องได้248ขึ้นนะครับ
ใช่ครับถูกต้อง
เอาอันนี้ตัดทิ้งอีก
นั่นแหละครับใช่ครับ
พลเอกประยุทธ์ตัดออกไปเมื่อกี้เราบอกแล้ว
ครับ ครับ
มาถึงคุณพีรพันธ์เอาคุณจุรินทร์ก่อนดีกว่าคุณจุรินทร์พรรคเพื่อไทยก็ไม่ยกให้ไหม
ครับ ไม่ยกให้ใช่ครับ
เพราะว่า4คนนั้นเขาไม่เอาด้วย
ถูกต้อง
คุณชวนคุณบัญญัติคุณจุรินทร์คุณสรรเพชร
ใช่ครับ สารเพชร
มาถึงพระเอกของเรา
ครับ ครับ
ถึงได้มีข่าวลือไหมว่าคุณพีรพันธ์นี่แหละจะเป็นนายก
ครับ
เขาเรียกว่า สำรองก็แล้วกันหรือเป็นนายกในสถานการณ์ไม่ปกติเป็นไปได้ไหม
ครับ ที่จริงเป็นนายกสถานการณ์ที่พึงประสงค์ในภาวะไม่ปกติพอตอนนี้พอถอยฉากทัศน์ไปเนี่ยก็มีคดีความเริ่มจ่อก้นอยู่อย่างน้อย 2-3 คดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแสดงบัญชีทรัพย์สินนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องไม่ลาออกจากตำแหน่งเลขา
ถูกต้อง ถูกต้อง
นายกพลเอกประยุทธ์
ครับ ใช่ครับ
เรื่องยังถือหุ้น
ใช่ครับ
เรื่องติดป้าย
ครับ
และล่าสุดครับคุณผู้ชม
ล่าสุดใช่มาอีกแล้ว
อันนี้จำเป็นจริงๆนะฮะ คุณศรีสุวรรณจันยา ไปร้องให้ปปช.สอบจริยธรรม
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ถึงขนาดตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะ ว่าคุณพีรพันธ์ที่ดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งให้บุคคลถูกคดี 112 มีโทษถึงจำคุกด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาเป็นคณะทำงานอุ้ยอันนี้แรงไหม
ครับ ครับ แรงเพราะขณะเดียวกันเนี่ยมันเลยกลายไม่ผุดผ่องแล้วแต้มก็พรรคก็ไม่ได้ อะไรมีเสียงมากไง ฉะนั้นโอกาสยิ่งเหนื่อยเข้าไปใหญ่คุณอนุทินอาจจะไม่ผุดผ่องนะเฮ้ยแต่คะแนนของพรรคตัวเองถึง70นะ69เสียงนะอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยทีนี้โอ้ยุ่งละเอาช้าๆทีละประเด็นก่อนนะครับข้อแรกก่อนถ้าคุณพีรพันธ์
ครับ ครับได้ ครับ ครับ
สามารถจะเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การสนับสนุนของพรรคเพื่อไทยอันนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหม
ครับ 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 ใครนะครับ
คุณพีรพันธ์
จะเป็นในนาม
ตัดคุณสมบัติก่อน
ครับ
จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การสนับสนุนจาก142เสียงของพรรคเพื่อไทยเป็นไปได้ไหม
ครับ โอกาสความว่าเป็นไปได้ไหมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่พรรคเพื่อไทยกับคุณพีระพันธุ์หรอกสุดท้ายสถานการณ์ไม่ปกติเนี่ยมันอยู่ที่ผู้กำกับการแสดง ถ้าส่งสัญญาณว่าต้องให้เกื้อกูลกันก็มีโอกาสเป็นไปได้
กลับไปที่คำว่าลัดพันลึก
ถูกต้อง
เป็นไปได้
ใช่ครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไงก็ติดกับดักที่จะต้องใช้บริการบารมีของรัฐพันลึกคุณพีระพันธุ์ก็เฉกเช่นเดียวกันทั้งคู่
คือทั้งพรรคเพื่อไทยและคุณพีรพันธ์
ครับ ครับ
ไม่มีใครต้องการไปเป็นฝ่ายค้าน
ใช่แล้ว
มันก็เลยต้องอยู่บนดีลพิเศษซึ่งกันและกัน
ถูกต้อง เดียวพิเศษใช่ครับ ก็เหมือนตอนนี้ที่เอ๊ะ พรรครวมไทยสร้างชาติก็ลือกันไปไม่ร่วมร่วมไม่ร่วมมีการต่อรองให้นายกต้องลาออกแต่สุดท้ายณเวลานี้ก็กลายว่าเป็นยังร่วมกันอยู่จริงไหม
ผมถามแบบ
ครับ
ไร้เดียงสาทางการเมืองนะอ้าว
ครับ
ถ้าดีลพิเศษแบบนี้เสแมวครับ
ครับ
การเป็นรัฐบาลมันไม่ได้แค่ใครมีเสียงไม่มีเสียง
ครับ ใช่ครับ
แต่มันหมายถึงการสนับสนุนด้วยนะว่าจะต้องยกมือท
ถูกต้องสิ ใช่ตอนั้เป็นนายกรัฐมนตรีทั้งกฎหมายใช่ครับ
งกฎหมายทั้งนู่นทั้งนี้ แล้ว140จะยกให้36ทุกเรื่องเหรอ
คือหมายความว่าตรงเนี้ยถ้าเราเห็นฉากทัศน์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยจะทุกเรื่องกันอยู่แล้ว แต่ต้องเอาประเด็นแรกจังหวะจะโคนแรกเฮ้ยต้องให้มีตัวนายกรัฐมนตรีก่อนที่เป็นฝ่ายที่คิดว่าเราจะเป็นพวกกันเป็นรัฐบาลกัน ส่วนเรื่องประเด็นอื่นนั้น เป็นฉากทัศน์ต่อไป ค่อยว่ากัน
คือรักษาสถานะในความเป็นรัฐบาลก่อน
ได้เป็น ปีกรัฐบาลใช่แล้วครับถูกต้อง
ถูกไหม คุณพีรพันธ์คุณประคองไว้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแบ็คให้
เออ เออ
อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วมาว่ากันทีละกฎหมายทีละกฎหมาย
ทีละกฎหมายที่ถูกต้องกับทีละนโยบายใช่แล้วใช่ครับ
อ๋อ ช่องนี้เป็นไปได้
ช่องนี้เป็นไปได้ เพราะไม่พึงประสงค์ให้พรรคส้มเป็นแกนที่จะเป็นรัฐบาล
แต่ อันนี้สำคัญนะครับ
ไอ้อันนี้คือสาระหลัก
ไม่พึงประสงค์ให้ส้มและน้ำเงินมาเป็นรัฐบาลพูดอย่างนี้เลย
มาเป็นรัฐบาลใช่ อันนี้คือแกนหลักใช่
อันนี้สำคัญแต่มันจะยุ่งมากไปกว่านั้น
ครับ
ถ้าไอ้เมื่อกี้ 3-4 ข้อของคุณพีรพันธ์
ครับ นั่นแหละครับ
แล้วเกิด รับ
ครับ
มีการพิจารณาขึ้นมา
ครับ
ทั้งหมดที่เหลือเดี๋ยวมาว่ากันในช่วงต่อไปนะครับกลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรเอาละเราต่อกันเลยวิกฤตที่สุดในโลกแน่ๆไม่ได้หมายความว่าใครเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นแต่ณขณะนี้มันเดดล็อกทุกอย่าง
ใช่ ครับ ใช่ครับ
พรรคเพื่อไทยจะเอายังไงดีเสแมวเอาสมมุติถ้าแทนตัวเองเป็นพรรคเพื่อไทยณขณะนี้
คือพรรคเพื่อไทยตอนนี้ต้องดูสถานการณ์เป็นรายวันเลย ต้องดูเป็นรายวันเลยนะต้องดูผลก่อนว่าเอ๊ะวันที่1เนี่ย
คือมันคิด
ศาลรัฐธรรมนูญ ท่านว่าอย่างไร
น้ำหนักหนักที่สุดเลยอยู่ตรงนี้ก่อน
ชี้ว่ารับเฮ้ยรับลุ้นต่อ
สั่งเลยไหม
นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไหมถ้าหยุดก็ไปอีกมุมหนึ่งถ้าไม่หยุดก็ไปอีกมุมหนึ่ง
ฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเหตุปัจจัยมันจะต้องดูไล่ไปเพราะมันจะเกิดเหตุปัจจัยและกระแสอื่นเนี่ยเกิดขึ้นมาอีกทำให้สภาวะแวดล้อมเนี่ยมันผันผวนอยู่ตลอดเวลาใช่ครับ
ครับ แต่ยืนยันก่อนว่าผมเชื่อว่าในประเทศทุกวันนี้ไม่มีใครต้องการให้อำนาจนอกระบบเข้ามาแทรกแน่ๆ
ครับ ใช่เลยอันนี้ร้อยอันนี้แทบจะให้ 100% เลยนะ
ฮะ
ณสถานการณ์นี้นะจากบทเรียนที่ผ่านมาและสภาวะแวดล้อมแบบอย่างเงี้ยทุกคนรู้เลยเฮ้ยถ้านอกระบบเข้ามานี่ยิ่งอาการหนักไม่มีทางว่าดีขึ้นทุกคนเชื่อว่ามีแต่เลวร้ายลงฉะนั้นตรงเนี้ยก็เลยตัดออกไปใช่ครับ
โอ้ย ในระบบยังล็อกขนาดนี้เลย พรรคเพื่อไทยเองจะให้น้ำหนัก มากหรือน้อยกับการชุมนุม
พี่ยืนยันนะว่าให้มากแต่เวลาสื่อสารต่อสาธารณะ ต้องให้ดูว่าน้อยให้กำลังใจตัวเอง
แต่ในความเป็นจริงอะสัจธรรมคือการชุมนุมไม่เคยทำให้รัฐบาลไปได้นะเสแมว
ใช่ครับ ถูกต้องใช่ครับ
อันนี้ต้องยืนยันก่อนแต่เขาให้น้ำหนักแน่
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ถามต่อว่าเอ๊ะมันเคยมีช่องช่องหนึ่งที่บอกว่าถ้ามันเดดล็อกจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
สามารถที่จะใช้เสียง
ครับ
2 ใน 3 ของสภาร่วม
ครับ ครับ
เปิดช่องให้นายกคนนอกบัญชีเข้าได้
ครับ ครับ
ณวันนี้ยังคงเป็นเช่นนั้นอยู่
กติกาตรงนี้มันมีสองขายเช่นเคยนักวิชาการบางคนก็บอกว่าไม่ได้ละเพราะรัฐธรรมนูญ ไอ้มาตราเนี้ยมันหมดสภาพการใช้บังคับและ
มันต้องสิ้นสภาพไปตามสวชุดนู้น
เพราะว่าสวชุดนู้นนะครับแต่บางคนก็บอกว่าถ้าตีอย่างแคบ แบบประเทศประชาธิปไตยที่มันไม่ให้เกิดทางตันให้มีการแสวงหาทางออกบอกเอ๊ะมันน่าจะบังคับใช้ได้อยู่แต่ก็เกี่ยวข้องเฉพาะกับผู้แทนไม่ได้เกี่ยวข้องกับวุฒิสมาชิกก็ต้องใช้ผู้แทน2ใน3 แล้วก็มา1ใน2 ใช่ครับ
ฮะ ครับ อ่ะ
อันเนี้ยซึ่งก็สุดท้ายจบถ้ามันเถียงกันไปเถียงกันมาอาจจะต้องกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความอีก
ก็ยุ่งอีก
ก็ยุ่งอีก
ทีนี้มันจะเหลืออีกหนึ่งช่องทางในระบบซึ่งเราจะชินที่สุดเลยคำว่ายุบสภา
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถือเป็นอำนาจนายก
ครับ
แต่
แต่
ถ้าคุณภูมิธรรมรักษาการก็ไม่รู้ว่ายุบได้อีกหรือเปล่า
ครับ เนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นปัญหานะ นักวิชาการ บางท่านก็ยังบอกว่ายุบได้ แต่แรกมันเหมือนราบรื่นอ่ะ แต่ตอนหลังเนี่ยฟังเนี่ย อดีตตุลาการบางท่านนะครับแล้วก็นักวิชาการบางท่านก็บอกว่าเอ้ย ยุบไม่ได้ มันเนี่ยสุดท้ายต้นวนกลับไปหาศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้ว
และยุ่งกว่านั้นคือเอ้า อยากยุบ
ใช่ครับ
ยุบได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่ถ้าไม่อยากยุบ
นั่นแหละครับ ครับ
คำถามเดียวกันกับที่ผมถามคุณจิรายุคุณจักรภพ
ครับ ใช่ครับ
บอกว่าพรรคเพื่อไทยเองก็ไม่อยากยุบสภาณขณะนี้
ใช่สภาวะแวดล้อมทางรัฐศาสตร์ยุบไม่ได้เพราะโจทย์มันอยู่ที่ว่า เฮ้ยถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อไหร่อย่าให้พรรคส้มชนะเกินครึ่งหรือให้เป็นแกนหลักได้ ฉะนั้นถ้า ใช้แนวหลักคิดเนี้ยณตอนนี้มันยุบได้ยังไงเล่า ยุบก็เสร็จพรรคส้มเพราะว่าเป็นพรรคที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากรเงินทองเลยและกระแสนิยมได้มาแน่
หนึ่ง พรรคประชาชนมาแน่ สองคุณจักรภพพูดเองไม่ได้มีใครพูดเขาบอกว่า
ใช่ครับ ถูกต้อง
ณขณะนี้เขายังไม่สามารถตีตื้นคะแนนนิยมได้เลย
นั่นแหละเห็นไหมแสดงว่าเขาประเมินตรงกับที่เราพูด มันตีตื้นไม่ได้ถึงไปก็เข้าทางยิ่งมาเจอกระแสเรื่องปัญหากับกัมพูชาเนี่ยพวกทางอีสานใต้พรรคเพื่อไทยอ่ะรับรองถ้าอยู่พรรคเดิมเหรอสอบตกหมด ทั้งแนว พวกที่อยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยจังหวัดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย เจอฝั่งตรงข้ามถือรูปกองทัพ ทั้งหลายเนี่ย สอบตกเรียบร้อย
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยในสถานะของประชาชนก่อนว่าเรากำลังเผชิญกับทั้งเรื่องของความมั่นคง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเผชิญกับปัญหาภาวะเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
เราเผชิญกับเรื่องความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลก
ใช่โอ้โหอันนี้อาการหนักนะอย่าไปนึกว่าไม่ส่งผลนะมากใช่ครับ
ซึ่ง นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่ได้
ถูกต้อง
ยังต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อจะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดเนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ต้องตีกันเป็นวันๆเลยไหมถ้าอย่างนี้
เป็นรายวันนะพี่ถึงบอกนะตอนนี้เป็นรายวันเลยที่คนถึงเฝ้ามองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยววันที่28ยังไงผลจากการชุมนุมคนมากคนน้อยมีผลนะอาจไปสัมพันธ์กับวันที่1บางคนบอกเฮ้ยมันไม่เกี่ยวหรอกศาลท่านก็ว่างท่านแต่พี่เชื่อนะจากเหตุปัจจัยที่ศาลต้องเงี่ยหูฟังเนี่ย
มันคำนวณได้ไหม
ไม่งั้นมันไม่มาเกิดเหตุแบบประเภทว่าศาลฎีกานักการเมืองอ่ะความปรากฏต่อศาล เห็นไหมแสดงว่าท่านก็ดูบริบททั้งหมดเหมือนกันไม่ใช่สักแต่ว่าก้มหูก้มตาเอาเฉพาะกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้เพราะการบริหารราชการแผ่นดินการแสวงหาทางออกให้ประเทศมันต้องทั้งนิติศาสตร์รัฐศาสตร์สังคมด้วยครบเบ็ดเสร็จด้านความมั่นคงมันต่างจากอดีตแล้วใช่ครับ
ฮะ ทำเป็นเล่นไป
ใช่ครับ
ประเทศไทยอ่ะ เราเคยมีวิกฤตทางการเมืองแบบนี้หลายครั้ง
ใช่ครับ
ทุกครั้งเราอาจจะจบด้วยนอกระบบแต่ครั้งนี้อาจจะมีทางเขาเรียกอะไรทางเหนือความคาดหมายได้ไหม
ครับ คือยังมี
แบบประมาณว่าคนแบบเฮ้ยเอ้ย
มันยังมีอยู่ปัจจุบันเนี้ยตามกฎกติกามันยังไปได้อยู่ นะครับ พอถึงแม้มันห่วงว่ายุบสภาไม่ได้แต่สุดท้ายหมากมันบังคับจะเป็นมันก็ต้องยุบไป และเกิดการเลือกตั้งใหม่เพราะการเลือกตั้งใหม่นั้นเป็นการคาดการณ์นี่ แต่ในสถานการณ์ที่ระหว่างมีการหาเสียง45วันมันอาจจะมีปรากฏการณ์ไปประเภทว่าพรรคส้มสะดุดเท้าตัวเองอ่ะ
แบบที่คุณจิรายุพูดเมื่อกี้ใช่ไหม
นั่นล่ะมันมีได้ทั้งนั้นนะเหมือนตอนนี้เหตุการณ์นายกเนี่ยนะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยคือสะดุดเท้าตัวเองนะ
ไม่ได้มีปัจจัยภายนอกไปบีบกดดัน
ใช่ คือไอ้คดีความอะไรที่มีอยู่เนี่ยมันก็อนาคตนะคนมองเห็นภาพมันต้องโดน แล้วบางคนก็จะมองว่าเอ้ย คุณพ่อผู้นำจิตวิญญาณมีโอกาสจะโดนก่อนลูกอ่ะ แล้วจากนั้นลูกก็มีคดีความตามมาปรากฏว่าลูกมาสะดุดเท้าเรื่องกรณีกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นว่าคนบอกเฮ้ยไม่ใช่นะ กลายเป็นดีไม่ดีอ่ะลูกสาวมีปัญหาก่อนใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงที่สุดจริงๆนะเอาใครจะว่าเป็นไปได้หรือไม่ได้ยังไงก็ตามเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะกำลังมองว่า
ครับ อ่ะ ครับ
คืนอำนาจ กลับสู่มือประชาชน
ครับ
เข้าคูหาเลือกตั้ง
ครับ
อาจจะดีที่สุด
อันนี้ดีที่สุดแน่นอนเพราะพอดีไอ้ตัวเลือกที่ประชาชนเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นการเมืองเก่าไง
ไปวัดใจใหม่เลย
คือประชาชนเห็นเนี่ย 3-4 คนที่จะเป็นทางเลือกเนี่ย ประชาชนประเมินและอนุมานว่ามันวนกลับไปว่า แบบเดิม
คือถ้าตอนนั้นศาลยังไม่ชี้ผิดชี้ถูกคุณแพทองธารคุณแพทองธารก็ยังกลับมาเป็นแคนดิเดตได้นะ
ใช่ยังกลับมาเป็นได้ถูกต้อง
ถ้าประชาชนเลือกก็ว่าไปเลย
ใช่แต่ตอนนี้พอประชาชนมันเห็นตัวละครเดิมไง ประชาชนก็บอกแต่บางคนบอกเฮ้ยระวังจะหนีเสือปะจระเข้นะแต่ตอนนี้ประชาชนจะหนีเสือปะจระเข้อะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ของเดิมเนี่ยมันชำรุดทรุดโทรมหมดแล้วไปเสี่ยงเอาข้างหน้าดีกว่า
คือตอนนั้นคุณก็จะเห็นเสือ
ใช่ครับ
พรรคนี้จะเสนอเสือ
ครับ
พรรคนี้จะเสนอจระเข้พรรคนี้จะเสนอสิงโตพรรคนี้จะเสนอช้าง
ใช่ครับ ถูกต้องครับอะไรนะครับ
คุณเห็น อันนี้เป็นทฤษฎี
ใช่เพราะการไปสู่การเลือกตั้งนั่นแหละ เพราะมันก็จะตรงกับหลักประชาธิปไตยที่แท้จริง
ฮะ
อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยใช่
แต่ทุกการเลือกตั้งมันมีพรรคได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้ว
เพราะว่าเนี่ยอันในปัจจุบันเนี่ยทุกคนบอกแล้วสมมติเปลี่ยนนายกเนี่ยพอหันไปแล้วตอนนี้เราก็บอกไงทุกคนก็มีคดีความล่อแหลมอยู่ข้างหลังซึ่งจะมีโอกาสไปในอนาคตในเรื่องจริยธรรมทั้งนั้นประชาชนก็บอกแล้วมันจะเอายังไงอ่ะ
ติดหมดเลย ครับ
เพียงแต่ว่าผู้กำกับการแสดงกำลังมองอยู่ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยต้องไปจบที่การเลือกตั้งนั่นแหละ นะครับเพียงแต่ว่าระหว่างทางที่จะไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยเฮ้ยถ้ายังเป็นนักแสดงที่เราจะกำกับมันไม่ดื้อมันไม่พยศเนี่ยนะน่าจะดีกว่าแต่คนที่มาแทนเนี่ยใช่ว่าจะอยู่ยาวนะไอ้ที่คาดหวังกัน2 ปีเพื่อยืนยันนั่นคือฝัน
ฮะ
ไม่มีหรอก
ครับ
แต่มากำกับรอยเปลี่ยนผ่านตรงเนี้ย แล้วผู้กำกับก็จะบอกถึงเวลาก็ยุบไป นั่นแหละครับ
ก็จะไปเริ่มกันใหม่แต่ยังไงก็ตามสรุปโดยสรุปก่อนเลยเอาณวันนี้ก่อนเปราะแรก
ใช่ครับ ครับ ครับ
การแก้ปัญหาแรก
ใช่ครับ
จะต้องเริ่มในระบบและเริ่มที่กระบวนการยุติธรรมคือศาลรัฐธรรมนูญ
อันนี้ยืนยันเลย 100% ถูกต้องใช่ครับ
อันนี้คือถูกต้องที่สุดแล้วไม่มีอะไรที่จะเหนือไปกว่ากระบวนการยุติธรรม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเอาตามนี้คุณผู้ชมจะได้เข้าใจกันว่าการเมืองไทยณขณะนี้มันต้องแก้ทีละเรื่องทีละเรื่อง
ใช่ครับ
แล้วก็แก้เป็นวันๆเลยด้วย
วันอันเนี้ยรายวันถูกต้องใช่ครับ
นะ ฮะได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับกับแขกรับเชิญที่เราจะนั่งให้สาระกับคุณผู้ชมแบบนี้ทีละเรื่องทีละราวให้ชัดเจนนะครับแล้ววันนี้ผมและพลโทภราดรลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ด้วยความยินดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะ ต้นอยากมีรถต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้วต้นอยากสบายอะไอ